เฮ้ยพี่โอ๋นี่พี่โอ๋เหรอ
ดูด
พี่โอสิ
ิ
หูย
ไม่ชอบให้ใครมาแบบว่าอุ้ยเธออ้วนเธอต้องลดนะอย่างเงี้ยไม่ลด
อืม
แล้วพี่หนุ่มอ่ะก็ต้องคอยจิ้ม
โอ้หยุดบ้างนะ
ซอกแซกยกบ้าน
สนับสนุนโดย เรื่องผิวต้องไตรลาจีน่า Korea King Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่จาก Korea King สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วครับกับรายการซอกแซกยกบ้าน
ซอกแซกยกบ้า นอุ๊ยวันนี้นะคุณผู้ชมพลาดไม่ได้แขกรับเชิญของเราบอกเลยว่าถ้าต้องเยอะนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเราความเซ็กซี่เนี่ยจะพอแล้ว
<laughs> มันก็ต้องมีท่าโพส
โอ้ย วันนี้ตื่นเต้นเนื่องจากว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเธอเป็นดาวเซ็กซี่ยุค 90
เซ็กซี่ยุค 90 คุณถ้าขึ้นทำเนียบจริงๆเลยนะมีอยู่คนหนึ่งที่ทุกคนจะต้องแบบโอ้บ้าเจ้ายุคนั้นต้องคุณโอ
ค่ะ โอไหน
ภัคจิรา
ถูกต้องแล้วค่ะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของตำแหน่งนะคะขาวสวยหมวยเอ็กคือเป็นคำนิยามของพี่คนนี้เลยนะจะบอกให้
ถึงเวลาจะผ่านไปตอนนี้ลูกหนึ่งก็ยังแซบทะเลเดือดอยู่นะจ๊ะ
จ้ะ เฮ้ย
เพราะล่าสุดนี่โพสต์เพิร์แบบบิกินี่นี่
อยากจะถามมานานแล้วพี่ที่พี่โพสที่ใครถ่ายให้อ่ะ ถูกป่ะ มันเซ็กซี่เหลือเกิน
ก็ต้องสามีเขาป่ะ
เอาไม่รู้ก็ต้องถาม
ที่คุณไม่โพสต์มั่งอะ
อยู่ตรงนี้แล้ว ต่างไหมกับกำแพงข้างหลังก่อน จะต่างไหมถ้าถ่ายอ่ะ
ไปคุยงั้นไปคุยกับคนเซ็กซี่เหอะ
ไป
นี่คุณผู้ชมครับซอกแซกยกบ้านวันนี้นะฮะขอต้อนรับพี่โอ๋ภัคจิราครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่โอสวัสดีค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพี่โอเขามีฉายานะ
อะไร
ว่า
ดาวเซ็กซี่แห่งปีขึ้นทำเนียบยาวนานมาก
พี่โอรู้ตัวป่ะ
ไม่เห็นรู้เลย
อ้าว
ทำไมต้องมีฉายานี้เกิดขึ้นมาพี่โอ
เอาจริงๆไม่รู้นะแต่ว่ารู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนถ่ายชุดว่ายน้ำมันน้อย แล้วเราก็
คนกล้าถ่ายใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเอาจริงๆนะพวกนางเอกอะไรเนี่ยไม่ถ่ายแน่นอนแล้วก็ไม่มีโซเชียลเหมือนสมัยนี้ที่จะแบบออกไปไหนแล้วเราก็ถ่ายใช่ไหมเวลาการ
เห็นพุงนี้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้อุ้ยที่สุดอะแล้วก็เวลาใครถ่ายเนี้ยก็จะต้องเป็นตัวร้ายแบบเรา
แล้ว
เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็โดนติดต่อ <laughs> โดนติดต่อแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากถ่ายตอนนั้นลง
ฮะ
Image ก็ถ่าย
หูย Image นี่คือปกแรงมากนะ
เปรี้ยงเลย
ที่สุดอันนั้นก็เปี้ยงเหมือนกัน
คือ ถ้าใครลง Image เนี่ยนะก็คือว่า
ใช่
มาลัยไทยรัฐวันอาทิตย์ทั้งประเทศจะต้องได้เห็น
นั่นแหละมาลัยไทยรัฐไงเมื่อก่อนมีมาลัยไทยรัฐนะอยู่แล้วก็ลงไปเปรียบประหนึ่งเหมือนคุณได้นางสาวไทยแล้วเรื่องมาลัยไทยรัฐอ่
ใช่ไหม ใช่
อ๋
ะมันเป็นเรื่อง
ถ้าใครได้ลงนี่
อ
ใหญ่
คือที่สุดของประเทศคือรู้จักกันทั้งประเทศ
อย่างนั้น
อย่างนั้นเลย
ก็เลยแบบกลายเป็นแบบมีฉายาขึ้นมา
ใช่
พี่แล้วเป็นยังไงบ้าง
เลย
แล้ว
กระแสตอนนั้นน่ะ
ก็ดีนะคนก็ตอบรับดีแล้วก็พอ Image เล่มนั้นอ่ะขายหมด
เอ้ย
<laughs> มันก็จะมีเล่มพิเศษต่อมา โอ้ถ่ายแบบ
เฮ้ยพี่โอนี่หรอ
เกือบทุกหัว
หลายเล่มหลาย
ดูดิ
นี่พี่โอเหรอ
โอ้อัน
หู
โ
นี้เป็นเล่ม
ย
ห
พิเศษของ Image
พี่โอแต่สมัยนั้นนะมันจะต้องแบบโดนแบบอุ้ยทำไมโป๊จังเลยมีไหม
ถ้าสมัยนี้โอ้ว่าโอ้โป๊กว่าเพราะว่าเขาอ้วนขึ้นมันก็จะเนื้อนมไข่อยู่นึกออกไหมสมัย
อ๋อ
นี่
นั้นนี่ไม่มีอะไรเลยเด็กน้อย
นี่ดูดิ แล้วมีภาพหนึ่งเป็นใหม่ดาวิกาเลยคุณเลื่อนไปสิ
คือภาพเมื่อกี้เขาบอกว่าเหมือนใหม่แต่โอ้ไม่เห็นเหมือนนะเหมือนเหรอแต่อาจจะผอมไงอันนี้ก็เป็น
เออจริง
Image เหมือนกันนะ
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้แบ๊วแบ๊วแบบแบ๊วแบ๊ว
แบบไม่เอาว้า
ไม่ธรรมดาคุณนุ้ยไม่ธรรมดาคุณนุ้ยเอานางงามจับฉลากมาดู
เห็นไหมน่ารักออกดูสิ
สมัยเขาแบ๊วๆดูเนี่ย
แบวแบวเห็นไหมเด็กสมัยก่อนก็ต้องมีแก้มคุณน่า
ดูดิ สวย
ยิ้มสวย
พอแล้วพอแล้ว ดูคนนี้ดีกว่า
เลื่อนไป
อ้าวนี่
AF
อันนี้ขึ้นแพรวนะ
เห็น
สมัยรากไซยังมานะรากไซก็ต้องมีนะยุคหนึ่ง นี่สมัย F2 นะขึ้นคอนเสิร์ต
ดี เห็นไหมล่ะ
โอ้ยเขาก็มีแบบ
แฟนๆบอกว่าพี่โอเนี่ยเป็นนางร้ายยุค 90 ที่แซ่บที่สุด
สมัยนั้นมีใครบ้างมีพี่โอ
พี่กิ๊กเป็นรุ่นพี่แล้วก็มีโอแต่โอลายคนละแบบกับ
พี่กิ๊กเหรอ
คุณกิ๊กไง
ทำไมอ่ะ
คนละช่องด้วยแหละเอาจริงๆอะแล้วก็คุณกิ๊กอะเขาก็จะเป็นแนวแบบว่าปี๊ดไม้โอจะเป็นแนวลูกคุณหนูโง่ๆหน่อยเราก็จะเป็นคนที่ต้องไม่มีสมองคุณนึกออกป่ะว่าแม่พูดอะไรเราก็จะแบบ
อ๋อ เชื่อ
คุณพี่ค่ะคุณบอยอย่ามาอย่างนี้โอ้ยน่ะหนูชอบซึ่งแม่ปลูกฝังในเรื่องอย่างเงี้ยคุณนึกออกไหมแต่ว่าอย่างของพี่กิ๊กเขาจะแบบ
อ๋อ เป็นอย่างนี้
ตายเติมมา
อย่างนั้นน่ะ
ความปากที่เล่นคู่กับใครบ่อยสุดที่เราจะไปแย่งเขาบ่อยๆอ่ะ
เอาจริงพระเอกช่อง3ตอนนั้นน่ะโอ้แย่งมาหมดแล้วล่ะ
เฮ้ยรอด
จริงโอเล่นกับพระเอกช่อง3โอเล่นเยอะมาก
พี่คงพี่เคนอะไรแบบนี้ป่ะ
ใช่ โอเล่นกับเกือบหมดเลยนะมีตั้งแต่พี่วิลลี่อ่ะ
พี่โอนี่หยุดเล่นละครไปนานแค่ไหนแล้วพี่โอ
อุ้ยตั้งแต่ลูกก็10 ปีพอดี
ตั้งแต่มีน้อง
10ปีใช่
ก็หยุดรับหยุดอะไรหมดเลย
คือเมื่อก่อนตั้งแต่โอได้มิสมอเตอร์โชว์มาแล้วโอก็เล่นละครตั้งแต่ปีนั้นอะประมาณเกือบ20
อืม
กว่าปี
โห
แล้วโอก็เพิ่งมาหยุด10 ปีแต่คนที่ทำงานด้วยบ่อยที่สุดที่เป็นผู้ชายคือกันชัย
เออ
พี่หนุ่ม่
ใช
ช่างโชคร้ายเหลือเกิน
ก็จะเป็นตัวร้ายที่ปะทะกันไงเราจะเป็นคู่ที่เฉียดกันไปมา
แล้วสุดท้ายก็รักกัน
อะไรสุดท้ายก็จะแบบเหมือนมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำงานกับนางบ่อยที่สุด
มันมีวลีเด็ดขึ้นมาวันศุกร์อยู่ไม่สุขคืออะไร
คืออะไร
ก็ออกไปกินไงก็ออกไปกินไง เมื่อก่อนใช่ทุกวันศุกร์เมื่อก่อนก็จะสรรหาเราก็จะมีเพื่อนแก๊ง
ทุกวันศุกร์เลยเหรอพี่โอ เป็นแก๊ง
อ่า
คืนนี้ไปที่นี่ตรงนี้
ว่า
อ่า
อันนี้มาเดี๋ยวมาคาเฟ่ก่อนโควิดแล้วก่อนโควิดมันยาวนานแค่ไหน
ก่อนช่วงก่อนโควิดใช่ไหม
<laughs> เป็นแบบ
โอ้โหยาวนานมา
โอ้ยแบบว่าทุกอย่างน้ำหนักขึ้นตามแบบโอ้เราก็อ้วนแบบตัวใหญ่มากซึ่งเอาจริงๆเราไม่รู้เพราะว่าเราเป็นคนผอมมาตลอดแล้วเราก็ไม่ชอบให้ใครมาแบบว่าอุ้ยเธออ้วนเธอต้องลดนะอย่างเงี้ยไม่ลด
ครับ อืม อืม
แล้วพี่หนุ่มอ่ะก็ต้องคอยจี้พี่โอป่ะ
โอ้ยมันพูดมาตั้งนานแล้วไง ตอนโอ
<laughs>
ท้องอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มอ่ะ
เออ
มันหยิบขนมอ่ะหนี
ตลอด
เออ
โอไปเลยนะ
เฮ้ย
บอกว่าเดี๋ยวเบาหวานโอบอกว่าไม่ได้พี่ห
นี่ขึ้นแล้วอุ๊ยนางร้ายเข้าสิงมาแล้วมา
ไปเลย คือหยิบไปเลยแล้วก็หยิบเป็นอย่างเงี้ยแล้วโอบอกโอหยุดบ้างนะ พูดทุกวันพูดจนแบบเราก็ไม่สนโอบอกจะกินโอจะก็จะกินแต่วันหนึ่งเรารู้สึกเองแหละว่าถ้าเราอยากลดมันก็จะลด
แล้วก็ต้องลดก็จะลด แล้วพี่โอเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยเขาไม่อยู่ไหนหรอกนะเขาอยู่ในครัว
ตลอดเลยเหรอพี่
ชอบแบบฝังตัวอยู่ในครัวเวลาไม่มีงานเงี้ยหรอ
ตอนนี้ลูกอยู่บ้านเนี่ยชีวิตวิถีแม่นะตื่นมาใช่ไหมลูกซูม8
ใช่
โมงเช้าแหกปากเรียกลูกลูกตื่นลงมาข้างล่างลูกกินอะไรคะโอ้ทำข้าวตอนเช้ากลางวัน11 โมงต้องถามนางแล้ว
แป๊บเดียวก็ต้องหันไปทำแล้วใช่
เพราะยิ่งตอนนี้ไปไหนไม่ได้ด้วยโควิด
ต้องมาถาม
นี่เรื่องลูกนะเต็มที่ขนาดนี้อยากรู้เรื่องสามีแต่ว่าแบบเดี๋ยวต้องไปพักแป๊บนึงก่อน
เรื่องชาวบ้านอีกแล้วนะเรา
ชอบ
ถนัดมากเลย
หรือว่าไม่อยากรู้
เรื่องอะไร
เอาสักครู่ค่ะ
<laughs>
สนับสนุนโดย คอล่าเคนโกคอลลาเจนเกรดพรีเมียม AMPM ขนมซูเฟลแพนเค้กต้นตำรับแท้จากฮ่องกง
หัวหอมคืออันที่มันแสบตาปะ
ใช่ค่ะ
Because right now I'm crying.
เราก็ไปจับมันทำไมเรา
น่ารักอ่ะมีกิจกรรมทำกับน้องแสนดี
อ๋อโทษฉันก็ดูว่าเอ๊ะนั่งดูอะไร
เปิดดูอะไร
ไม่ก็เราดูน่ารักมากมีกิจกรรมทำกันทำกับข้าวเหรอฮะ
กับข้าวค่ะ
นี่เป็นคนติดลูกน้องแสนดีอายุเท่าไหร่แล้วพี่โอ
นึกว่าติดทั้งคู่อ่ะ
8ค่ะใช่
8 ขวบแล้วตอนนี้
ทุกวันนี้เขาก็นอนกับโอเขาจะต้องบอกรักโอทุกวันเคยถามเขาแสนดีติดแม่ขนาดนี้ถ้าสมมติไปเข้าค่ายก็ถามนะเพราะโรงเรียนมันต้อง
อ๋อ
อ่ะใช่มีค่ายใช่
ไปเข้าค่ายเร็วใช่ปะ เขาบอกแม่อย่าให้แสนดีไปนะแสนดีไม่มีวันไปแม่ให้ตายอะแสนดีก็ไม่ไปอยากนอนกับแม่แต่ว่าถามเขาว่าถ้าแสนดีโตขึ้นกว่านี้เป็นสาวแล้วแสนดีจะออกไปข้างนอกกับเพื่อนอย่างเงี้ยแสนดีจำไว้นะแสนดีพูดแบบนี้เขาบอกว่าไม่ถ้าถึงตอนนั้นนะเขาต้องถามเพื่อนก่อนว่าให้แม่ไปได้หรือเปล่า
ใช่
<laughs> ดูสิเนี่ยนี่ขนาด8 ขวบพูดอย่างนี้แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเขารู้นะ
เขารู้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถามเพื่อนเพราะว่าตอนนั้นแม่ก็แก่มากเลยบอกไม่เป็นไร
แต่อีกอันนึงที่เป็น buddy ในการทำด้วยกันก็คือ TikTok นี่เขามาสาย dance
ชอบเต้น
โอ้ยหนุ่ยบ้าเธอ
พี่โอชอบเต้นหรือว่าแสนดีชอบเต้น
แสนดีชอบเต้น
ชอบเต้นมากเลยใช่ไหม
ชอบมากแล้วเขาก็ชวนโอ
มาก
โอ้ยอย่าไปพูดเลยถึงฉันไม่ได้ดาวแบบเธอ
แสนดีเป็นลูกคุณนุ้ยก็คง TikTok
โอ้
โอ้ย
ย ลูกตื่นเช้ามา
คงยับกันแบบยับ
ใช่
ตื่นเช้ามานี่แสนดีนี่แม่เตรียมเวลาเพลงนี้
จริงๆ แล้วลูกคุณทำไหมเอาจริงลูกคุณชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ใช่
เห็นไหมดูแปลกนะมันขัดกันอะ
เนี่ยเขาโพสต์จนตอนนี้คิดว่าสามีเขามีหุ้นใน TikTok วิธีการจัดการเวลาลูกดื้อพี่โอทำยังไง ถ้าดื้อ
ด้วยความที่เราเป็น buddy กันขนาดเนี้ยพี่โอเขาฟังเราไหม
เออ แลดูเครียดเลยนะ
เครียดอะเรื่องลูกอะคือมันเป็นทำ
<laughs>
step วันนุ้ยโอ้รู้สึกว่าตอนเด็กๆอะอะไรก็ง่ายลูกโอ้เลี้ยงง่ายจังเลย
เออ เออ
ลูกอะไรก็ฟังเรารักเราจังเลยเป็นที่หนึ่งพูดอะไรไปปุ๊บไม่ต้องมีถึงขั้นสาม
อ่า อือหือ
เออแล้วก็โอเค
โอเค
เออนี่เริ่มมีเหตุผลของตัวเอง
ลูกแบบน่ารักจังเลย6 ขวบมันเริ่มแบบแม่ทำไมจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
อ่าอ่าอ่า
ลูกเนี่ยนะเคยตีพ่อมันก็ไม่ให้ตี
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสอดแทรกเรื่องของธรรมะแล้วจริงๆอ่ะฉันรู้ว่าลูกอ่ะเขามียีนระหว่างเรากับพ่อ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นยีนที่บางทีก็ไม่ได้ถูกกันสักเท่าไหร่เธอเข้าใจฉันมะฉันว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นกฎหลักเกณฑ์ธรรมชาติเมื่อก่อนฉันก็จะบอกว่าเนี่ยลูกกินเถอะมีประโยชน์ตอนเด็กๆแซนดี้ชอบมากเลย
เออ
อ่าอ่า
บอกว่าพอตอนเด็กๆแซนดี้ไม่รู้
<laughs>
แซนดี้ก็เลยต้องกินแต่ตอนนี้แซนดี้รู้แล้วว่ามันไม่ดีแซนดี้ก็ไม่กิน
แต่นี่ก็เลยเลือกกิน
แม่กินเหรอผักพริกหวานก็ไม่กิน
<laughs>
ก็ตอบไม่ได้แล้วไงเข้าใจไหมคือเด็กอะมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ถึงบอกว่ามันรู้เขารู้เราจริงๆอะ
เออ
เออกระจกกระจกเลย
มัน
สไตล์การเลี้ยงลูกพี่เป็นยังไงพี่โอ
ก็เนี่ยเป็นเพื่อนโอ้รับฟังเขานะแต่ก็ถึงบอกว่าแม่ขออย่างหนึ่งเรื่องมารยาทแบบบางทีอันนี้ซีเรียสเลยนะเรียกอย่างเงี้ยไหว้คน
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้ลูกก็เป็นฝรั่งไง
ใช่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 
ง่ายง่าย
บางทีก็ว่าแม่ด้วยซ้ำว่าแม่รู้จักคนเยอะทับเกินไปอ่ะ
อืม
เข้าใจปะในลงในลิฟต์บางทีคนเขาก็ทักเราเธอแล้วลูกเราก็อยู่ด้วยโอ้ก็จะให้เขา
ก็ไหว้หมด อืม อืม
ใช่แน่นอน
สวัสดีคนอื่น
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฉันดีสวัสดีค่ะบางทีคนรู้จักเรา
เออยังไม่ได้พูดถึงพี่เฟียสเลยนะเนี่ย
เออ
ไม่ต้องไปพูดเขาเยอะหรอก
ไม่ได้เดี๋ยวช่วงหน้าต้องพูดแล้วแหละช่วงหน้าจะเจาะเข้าไปถึงพี่เฟียสให้ได้
<laughs> เนาะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับสามีพี่โอนะฮะช่วงหน้านะฮะช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งครับ
จ้า จ้า สนับสนุนโดยเรื่องผิวต้องไตรลาจีน่า Korea King Diamond X Series กระทะรุ่นใหม่จาก Korea King กลับมาซอกแซกยกบ้านกันต่อนะคะแต่ก่อนที่จะมาคุยถึงพี่เฟียสอะไร
อ่าอ่า
ช่วงนี้หนูต้องคุยถึงพี่เฟียสให้ได้แต่เราต้องไปเจอพี่สาวคนนี้ก่อนพี่ปานธนพร เห็นว่าพี่โอก็เคยร่วมงาน
ใช่ เคยเล่นมิวสิกดังปาน
โอ้
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นอะไรนะ
กี่ปีมาแล้ว
อย่าทาอย่านะปี
<laughs> นั่นน่ะ อย่านับปีสิ
เออ
ถ้างั้นแวะไปหาพี่ปานแป๊บหนึ่งดีกว่าจ้ะ
เออ
มาอยู่กับพี่ปานทั้งทีต้องถามเลยเพราะว่านุ้ยเพิ่งสไลด์
ค่ะถามว่า
IG
อ่า
ดูพี่ปานไปปฏิบัติธรรมมา
อ่า
อ่าฮะ
แล้วในใจอ่ะก็คิดว่าเวลาที่เราไปปฏิบัติธรรมนะเราต้องแบบว่าไม่ห้ามท้าห้ามป้องกันห้ามอะไรเลยใช่ไหม
ต้องโสด
โสด
ใช่แล้วทำไมอ่ะหน้าที่พี่ปานถ่ายมาเฮ้ยดูไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ากวาดลานวัดเก็บโอ้โหใบไม้อะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเราก็แบบว่าตตั้งใจเลยว่าโอ้ยถ้าวันนี้มาเจอพี่ปานนะจะถาม
อืม อืม ต้องถาม
จริง
ไม่จริงๆเขาไม่ได้ห้ามเขาก็ให้ทาอะไรปกติแหละแต่ว่าถ้าช่วง 3-4 ปีที่แล้วอันนี้พี่ห้ามตัวเองตัวเราอะอยากจะแบบอยากจะสุดอะอยากจะทำอะไรก็อยากจะให้มันสุดอยากเห็นว่าอะไรมันจะเป็นยังไงล่ะไหนเราไปอยู่แล้วเนาะเราชีวิตไปอยู่ทั้งทีก็ผลปรากฏก็คือหน้ามันก็เละมันก็พังเอาจริงๆ
อืมอืม
3-4 ปีที่แล้วหน้าเป็นแบบนี้นะคะมันเกิดจากว่าเนี่ยเราเจอแดดแบบนี้เลยแดดจัดๆอย่างเงี้ยเราก็ไปโกยแกบบ้างไปทำอะไรบ้างแล้วเราก็ไม่ใส่อะไรเลยด้วยผิวมันก็เริ่มแห้งก่อน
อืม
แห้งปั๊บเนี่ยมันก็มาหมดเลยดินพอมันไม่มีน้ำอุ้มอ่ะมันก็
อืม
อ่า
แตกหน้าดินมันก็แตกเหมือนกันเลยค่ะผิวคน
อืม
ริ้ว
เราเนี่ยเหมือนกันไม่มีผิดเลย
ฮะ
พอไม่ได้น้ำไม่ได้อะไรเข้าไปมันก็เริ่มจากแห้งไอ้ตรงนี้มันขึ้นเลยนะหน้าพี่ตอนนั้นอ่ะ
อืม เหมือนแบบว่าจะเป็นเริ่มแรกเออเพราะมันโดนแดดอะ
โอ้โหเต็มเลยแล้ว
ไม่เราแห้งไง
เนาะ
ใช่แล้วอ่ะตอนนั้นอ่ะหน้าผากนี่ก็เป็นเส้นเส้นเส้น
พี่
อืม
คือทุกอย่างที่ผู้หญิงไม่ต้องการอ่ะเรามีทุกอย่าง
ริ้วรอยใต้ตาตีนก
ใช่
อื
า
ม
ร่องแก้ม
พวกจุดด่างดำไม่ต้องการ
เออ
เพียบได้เพียบ
<laughs> ก็คือได้มาตอนที่เรารู้สึกว่าอยากจะเปลือยมากๆอยากจะอยู่ใน
คือตัดทุกอย่าง
อยากตัดทุกอย่างแต่สุดท้ายก็ตัดไม่ได้จริง
ตัด ค่ะ ก็เพราะว่าถ้าเรายังต้องกลับมาอยู่หน้าจอบ้างอาจจะไม่ได้แบบถี่เหมือนเมื่อก่อน
เออพี่ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอย่างเงี้
มี
ก็
ย
บ้างไงมันก็ไม่ได้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรกับตัวเองทีนี้เราก็ต้องถามตัวเองว่านิสัยอย่างเราอ่ะควรจะดูแลยังไงก็
ไม่ได้นะพี่นะอืม
ค่ะ
ต้องรู้จริตตัวเองก่อนจะเลือกพบแพทย์ก็น่าจะดีแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยอยู่กรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราเลือก
อืม
Product สัก Product หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเชื่อใจดีกว่า
ครับ
นะคะซึ่งตอนนั้นจริงๆแล้วอ่ะดูเอาไว้หลายยี่ห้อมาก
อืม
นะคะหลายอันเป็นสิบๆเลยคนนั้นก็แนะนำคนนี้ก็แนะนำ
อืมอืม
ทีนี้เนี่ยเราก็ยังไม่เลือกต้องขอบคุณอาหมูเพราะว่าไปเจออาหมูในรายการรายการหนึ่งแล้วไปเห็นหน้าสดกันอย่างเงี้ยบ่อยเพราะพี่ไม่เคยเจออาหมูนะพี่ไม่ใช่คนเล่นละครจะไม่มี
อืม อืม อืมอืม
อ่า
อืม
ทางเจออาหมู
ใช่ใช่
วันนั้นไปเจอเราตกใจเรายอมรับว่าเราตกใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนที่เจออาหมู64ปีนี้ 65บ้าน่ะได้ผิวแบบผิวเหมือนคนแบบ40กว่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ในขณะที่เราอ่ะ40กว่าปีนี้เรา46เรายังไม่ได้อย่างอาหมูเลยไง
จริง
อืมอืม
เราก็เลยโอ้โหก็เลยเข้าไปถามอาหมูอาหมูก็มาบอกเนี่ยวันนี้อามาพูดเรื่องไทรจีน่า
อืม
อาใช้อยู่ลองใช้ดูสิเท่านั้นแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอาหมูต้องไม่โกหกเราเพราะเราเชื่อละเรารู้สึกเราว่าเรามีอาหมูการันตีอะประมาณนี้เราก็เลยกลับไปเย็นนั้นเราก็โทรสั่งเลยค่ะแล้วพอได้ของมาคือของเนี่ยก็ส่งเร็วมากด้วยนะคะก็ได้ของมาวันแรกก็ดมกลิ่นก่อนเลยอันดับแรกว่าเราจะชอบไหมแต่ว่าก็โชคดีว่าเป็นกลิ่นที่เราชอบเพราะว่า
อืม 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 อืม
เขาเป็นกลิ่นอ่อน
มันหอมอ่อนๆมันไม่แรงแล้วก็แต่ว่าเราเห็นเนื้อครีมอะค่ะดูมันรู้สึกว่ามันเหมือนครีมอะแต่ทำไมเขาเรียกตัวเองว่าเซรั่ม
อืม อืม
ๆอืม
ใช่ไหม
เซรั่มมันจะแบบว่าเหลวๆนะ
แล้วก็ มันน่าจะเป็นเหลวๆอะ
ส่วนใหญ่จะมาเป็นขวดแล้วก็ปั๊มๆ
เหลวๆไหลๆนะ
ใช่
งี้เนาะ
แต่อันนี้เขาเรียกตัวเองว่าเซรั่มแล้วก็มีความเข้มข้นนะคะ
ไม่หกด้วย
ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะเหนียวเหนอะหนะหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าในทางกลับกันมันกลายเป็นว่ามันซึมลงได้เร็วมาก
อืม
แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แห้งไปเลย
อืม อืม
มันกลายเป็นว่ามันทิ้งความชุ่มชื้นไว้อยู่บนผิวของเรา
อืม
จับดูแล้วมันก็รู้สึกได้อ๋อไอ้ที่เขาโฆษณาแล้วเขาชอบพูดกันว่าหน้านุ่มชุ่มชื้นหน้านุ่มชุ่มชื้นเนี่ย พอเราจับอ๋อเป็นแบบนี้
อ๋อก็คือความรู้สึกนี้
อืม
ทีเนี้ยเราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราซื้อมาแล้วเราก็จะตั้งใจใช้ก็ใช้ไปแบบ1กระปุก2กระปุก3กระปุกเนี่ยเริ่มเห็นละ
อืม
ไอ้สิ่งที่เขาพูดว่าเขาชุ่มชื้นและเก่งเรื่องนี้เนี่ยอันนี้เราไม่เถียงไอ้สิ่งที่มันได้ตามมาด้วยคือไอ้พวกริ้วรอยต่างๆร่องตาต่างๆไอ้พวกแบบว่า
ตีนกงตีนกะ
ตีโอ ร่องน้ำหมากจุดด่างดำ
ลองน้ำหมาก
จากแดดอะไรอย่างนี้
อันนี้เรารู้สึกได้เลยว่ามันแลดูเบาลงตัวเองใช้มาประมาณปีกว่าแล้วนะ
ว้าว
อืม
คะปีกว่าแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพอใจกับผลลัพธ์พอใจกับสิ่งที่ได้นะคะพอใจกับสิ่งที่ได้กับอายุเราขนาดนี้กับหน้าเราที่ใช้มาขนาดนี้
อืม
วันนี้พี่ปานขาหลายๆคนเห็นพี่ปานแบบนี้แล้วบอกว่าเอ้ยพี่ปานต้องไม่โกหกเราแน่นอน
ค่ะ ที่สำคัญก็พูดอยู่ตัวเดียวด้วย
นี่ อืม
<laughs> ไม่พูดให้ใครด้วย
โปรโมชั่นเป็นยังไงบ้างคะ
โปรโมชั่นวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็น big promotion นะคะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเงินเดือนยังไม่ออกยังไม่พร้อมอันนี้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะคะโทรไปจองสิทธิ์ซึ่ง
<laughs> ครับ
ให้ทัน
วันนี้
อ๋อมีสิทธิ์โทรจองสิทธิ์ได้ด้วย
ได้
โทรมาตอนนี้
ใช่
ที่ 1577ค่ะ
1577 ค่ะหรือ Line @Trylagina นะคะวันนี้100สายค่ะฟังให้ดีนะคะวันนี้100สายนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากด1577ปั๊บนะคะวันนี้คุณผู้ชมจะได้สิ่งนี้นะคะ
อืม อืม
ซื้อ1กระปุกใหญ่นะคะแถม1กระปุกใหญ่นะคะแถม2กระปุกขนาดพกพานั่นแปลว่าวันนี้คุณได้เซรั่มล้วนแล้วนะคะ
อืม อืมอืม
ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะโควิดยังอยู่หน้ากากผ้าและแอลกอฮอล์จึงยังมีความหมายสำหรับชีวิตพวกเรานะคะเพราะฉะนั้น6ชิ้นในมือปานวันนี้นะคะจาก
อ๋ออีกหนึ่งเซต อืม
7,800 บาทวันนี้จ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ
โอ้
ใช้กันไปเลย3เดือนนะในมือนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ1577หรือ
้
Line @Trylagina นะคะวันนี้ซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกขนาดพกพาแถมหน้ากากผ้าและแอลกอฮอล์ค่ะในราคาแค่
อืม
2,900 บาทเท่านั้นนะคะ
อืมก็ตกวันละ35 บาท
ใช่
ใช่
ก็
ใช้ได้3เดือนเนาะ
สำหรับการให้น้ำกับผิวเนาะอย่าไปรอให้ต้องจบถึงขั้นพี่เลย
พี่ร้อยสายมันน้อยไป <laughs> มีพี่ต้องเห็นใจอย่างวัยอย่างคุณแม่ผมด้วยคุณแม่ผมเนี่ยเป็นแฟนนะ
ให้ได้แค่อีก100สายเท่านั้นนะคะ
โอเค
ได้อีกแค่100สายนะคะ
จองสิทธิ์นะนี่คือจองสิทธิ์นะจะซื้อเลยก็ได้หรือจองสิทธิ์ก็ได้
จองสิทธิ์จองสิทธิ์ ได้
อืม
งั้นได้100สายนะคะงั้นก็เดี๋ยวปันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะโปรวันนี้นะคะ1577นะคะหรือ Line @Trylagina ค่ะวันนี้นะคะซื้อ1กระปุกใหญ่แถม1กระปุกใหญ่แถม2กระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและแอลกอฮอล์นะคะวันนี้ในราคาแค่ 2,900 บาทแล้วก็นอกจากพี่ปานนะยังมีหลายๆคนที่ให้ความเชื่อถือกับเทเร
ค่ะ
อืม
จีน่าแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทุกคนที่มาพูดเทเรจีน่าคือคนที่ใช้จริงทุก
อืม อืม
ค่ะ
คนไม่ว่าจะเป็นคุณบุ๋มปนัดดาพี่นิโน่
อืม ครับ
แน่นอนอาหมูนะคะพี่ปุ้ยพี่มนต์วันล่าสุดก็พี่เจนนิเฟอร์คิมก็มาว่
ฮะ
อ่
าเจนนิเฟอร์
คุณแม่มาแล้
า
คิมก็
วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วเจ๊คิมก็เอา
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเนี่ยก็มาเป็น
อืมอืม
เออ
ครอบครัวเทเรจีน่าค่ะและที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยอยู่มา 12 ปีแล้วนะคะหลายคนอาจจะไม่รู้แล้วก็หลายคนบอกว่าทำไมเห็นบ่อยเหลือเกิน
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่อยเพราะว่าเขาไม่ขายช่องทางอื่น เขาขายช่องทางนี้มาตลอด 12 ปีก็ด้วยเพราะว่าอยากที่จะ connect กับลูกค้าโดยตรง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณโทรไปไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม
ค่ะ
ก็จะเจออยู่คนตอบอยู่ปลายสายตลอด 24 ชั่วโมง
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงไม่สามารถอยู่มาได้
ค่ะ
12 ปีนะคะ โทรมาตอนนี้นะคะ ให้รวมกันทั้งสิ้นเนี่ย200 สาย
200 สาย
ครับ
แต่ว่าถ้าหมดแล้วเนี่ยก็ถือว่าหมดเลยนะ
นะคะ หมดเลย
พี่ปานย้ำโปรอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ 1577 นะคะ หรือ Line @Regina นะคะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็น Big Promotion จริง ๆ ค่ะ ซื้อ 1 กระปุกใหญ่แถม 1 กระปุกใหญ่แถม 2 กระปุกขนาดพกพาหน้ากากผ้าและแอลกอฮอล์นะคะ ในราคา 2,900 บาทค่ะ
นะคะอุ้ยตอนนี้ไม่ถึง100สายแล้ว
ไม่
ก็ต้อง
ต้องรีบ
น่าจะไม่
รีบโทร
แล้วล่ะ
ถึงแล้วต้องรีบจริงๆค่ะ
นิดนึงรีบโทรมาจองสิทธิ์กันนิดนึงดีกว่า
เนาะโทรมาตอนนี้
ค่ะ โทรมาตอนนี้นะที่ 1577 ค่ะ
1577 นะครับวันนี้ขอบคุณพี่ปานมากๆ
พี่ปาน
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ครับ
ะ
ะ
กลับมาคุยกับพี่โอต่อดีกว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยถึงน้องแสนดีตลอด
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ต้องคุยถึงพี่เฟียส
เออ
อืม
มีวิธีดูแลใจกันในครอบครัวยังไงบ้างครับพี่โอ
เออ
ความรักถึงยาวนาน
เพราะเราใส่ชุดว่ายน้ำใช่ไหม
เออ
<laughs> แล้วพี่เฟียสถ่ายให้ใช่ไหม
เออไม่ใช่อันนั้นน่ะน้องถ่ายให้เมื่อก่อนเนี้ยนางก็จะทำให้ทุกอย่างแหละนางก็จะมีจ้างอยู่ใช่ไหมนางก็จะถ่ายรูปให้
อ่า
อ่าใช่พี่เฟียสชอบถ่ายรูป
เวลาเราไปไหน ถ่ายรูปทำมิวสิกวิดีโอให้
อ่า
ทำ music
สวย ใช่นี่ฉันมี music ฉันก็ทำแบบว่านางก็ทำนางเป็นคนตัดต่อให้งานแต่งงานนางก็ทำทุกอย่างที่ผ่านมาทศวรรษหนึ่ง15
เฮ้ ย
ปีอะประมาณ
โอ้โหเวลาไปทริปอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้วนะตอนนั้นไม่มีแล้วทุกอย่างคือลูกไม่มีแล้วที่เธอพูดมาหวานเหวินอะไรไม่มีแล้วเนี่ย
ทริปเที่ยว
ไม่มันต้องมีสิ
ฉันเสพไม่มี
ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอพี่
เสียสูงไม่มีไม่มี ไม่มี ตอนแรกก็ไม่เคยคิดเลยนะเพราะคิดว่าสามีเราอะเป็นคนแบบสวีทมากอะมีโรแมนติกเฮ้ยโรแมนติกมากเรารู้สึกว่าเราชอบเขาตรงเพราะเราขาดน่ารัก
โรแมนติกมากเลยเหรอ ใช่ใช่ ที่ความโรแมนติก
อืม
เอ็นดูอะไรอย่างเงี้ย
รายละเอียดเป็นผู้ชายรายละเอียด
รายละเอียดโอ้ ที่สุดตอนนี้มันก็จะไปแบบ in detail เขาก็จะไปโฟกัสเรื่องลูกส่วน
โฟกัสอีกแบบ
เวลามันผ่านไปทุกอย่างมันก็ลดลง
ใช่10
ใช
แรกๆเป็นยัง่ไงอะ
ผมให้ทุกอย่างเลยชีวิตผมมี
อ๋อ กี่ปีกี่ปี
3 ปีแล้วครับ
โอ้ยนี่แหละ3
3 ปี
หน้าม้าก็เดินเลย
ปีกำลัง 3 ปีกำลังพีค
3 ปีเนี่ยมันอยู่อย่างนี้แล้ว
ไม่น่าหรอก
นะปีสี่
เออ
ปีสี่ไอ้ปีที่สี่มันก็แต่งงานเร็ว
ใช่ใช่แต่งงานแล้ว
แต่งงานใช่แต่งงานเร็ว
แต่งงานแล้วโอ้ยมันยังหวานอยู่ยังหวานอยู่
มันยังไหวอยู่
ยังหวานอยู่
กูเห็นอนาคตกูแล้ว
มันจะดีมันจะดีมันจะดี
มันจะดีมันจะดี
วันนี้สนุกสนานจังเลยได้คุยกับพี่โอนะถือว่าได้มาอัปเดตกันแล้วก็จะมีเล่นละครไหมกลับมาเล่นอีกไหมไม่เอาละ
ค่ะ คือคิดว่านะ
น่า
อ่า
อยากอยู่มีติดต่อมาเหมือนกันแต่
จะได้แล้วเหรอพี่
อ่า
ขอดูก่อน
รอแสนดีแบบดูแลตัวเองได้กว่านี้อีกนิดนึง
แสนดีอยากให้โอเล่นละครเขาไม่เคยเห็น
เอาเหรอ
อ่า
เขาไม่เคยเห็นแล้ววันนั้นเขาดูเขาก็จะบอกว่าเขาอยากให้โอ
ดูแม่ย้อนหลังเหรอ
แม่โชว์
อ๋อโชว์ผลงานแม่
วันนั้นแม่โชว์
แต่ภาพเก่าน้องก็อาจจะ
เป็นภาพกัน
เฮ้ยแต่
ภาพมันเก่าไปแล้วไง
มันก็ไม่ได้ต่าง
ตั้ง
นึกออกป่ะ
มาก
แต่เสน่ห์นางงิ้วเงียบเปิดให้ดู
โอ้โห
โอ้ย
เราก็พูดเรื่องหลักศตวรรษอีกแล้วนะ
เอาเป็นว่า
ก็ได้บอกว่าฉันเลิกเล่นละครมา10 ปีแล้วฉันต้องพูดทุกอย่างหลังศตวรรษ
ก็ขอให้มีงานละครเร็วๆเดี๋ยวแฟนๆจะคอยติดตามพี่โอนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะพี่โอ๋ภัคจิราครับขอบคุณ
เออ รอดู
ขอบคุณค่ะ
มากครับ และวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะโครงการพรูมนะฮะวัชรพลเอกมัยนะครับและสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับที่ MY CHANNEL Official ครับและสามารถติดตามรายการของเรานะฮะซอกแซกยกบ้านนะฮะทุกวันอาทิตย์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับรายการซอกแซกยกบ้านสวัสดีครับขอบคุณครับพี่โอ๋คร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณครับ
แม่คือคลังมุกของนุ้ย
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วว่าผัวแม่คือคลังของแม่อีกทีนึงลูก
อุ้ย
นั่งอยู่แป๊บหนึ่งสักเดี๋ยวแม่หายไปเอ้ยแม่หายไปไหนวะ
อีนี่ตามหา
แม่เข้าไปหลังฉากโทรศัพท์พี่นุ้ย
ปุ๊บ
อ๋อโทรหาคลังมุก
ขอมุกผัวเพราะฉะนั้นถือพรหมจรรย์ ถือพรหมจรรย์
คือ จาน
ฟังครั้งแรกเลยเพลงเนี่ย
อ่ะ